โรงเรียนเป็นสถานที่อบรมบ่มเพาะเยาวชน ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ในปัจจุบัน โรงเรียนมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการสร้างและบ่มเพาะพลเมืองที่ดีสู่สังคม สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้และซึมซับจากสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิต โดยสังคมไทยนั้นมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยการให้อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชน และประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับการปกครองประเทศในด้านต่างๆ ตลอดจนให้ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพอันได้รับการคุ้มครองจากผู้ปกครองรัฐ โดยโรงเรียนจะมีการปลูกฝังให้เยาวชนมีความรักชาติ ชาติคือสิ่งที่แสดงถึงที่มาที่ไปและความเป็นเอกลักษณ์ของเผ่าพันธุ์และตัวบุคคล ตระหนักถึงความเป็นชาติไทย มีความรักและภูมิใจในความเป็นชาติไทย ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย วัฒนธรรม ภาษาไทย และมีศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ จะเป็นประเทศที่มีคนหลากหลายศาสนาอยู่ร่วมกัน แต่ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แก่นแท้ของทุกศาสนาล้วนสอนให้คนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรมต่อตนเอง ต่อผู้อื่น และต่อสังคมกันทั้งสิ้น และนอกจากนี้ โรงเรียนยังปลูกฝังให้เยาวชน รักสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะพระมหากษัตริย์ของไทยทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกคน ทุกพระองค์ทรงดูแลประสบนิกร รักษาเอกราช และพัฒนาประเทศให้อยู่อย่างร่มเย็น เป็นสุข และมีความเจริญรุ่งเรือง เยาวชนต้องเป็นพลเมืองที่ดี ผ่านกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตย รับฟังและเคารพเสียงของทุกคนมากขึ้น มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันบนพื้นฐานของความเคารพ และมีเหตุผล มีการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนและเยาวชนทุกคนจะมีรากฐานการเป็นพลเมืองที่ดี ตามหลักประชาธิปไตย และสามารถปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอันกว้างใหญ่ได้อย่างแน่นอน